ハイスクールから放送チューバーが Come on switch on 常識なんか意味がない人の話。
สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Villain Ecology ของเหล่าตัวร้ายใน Kamen Rider Fourze เนื้อหาภายในคลิปอาจมีการสปอยเนื้อหาของภาพยนตร์หรือซีรีส์ที่เอามา เนื่องจากเป็นการรวบรวมข้อมูลเพียงคนเดียว อาจมีการผิดพลาดหรือตกหล่นไป หากเพื่อนๆคนใดทราบข้อเท็จจริง สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ Kamen Rider Fourze เป็นซีรีส์โทคุซัตสึของประเทศญี่ปุ่น ในแฟรนไชส์ Kamen Rider ของบริษัทโตเอะคอมพานี ซึ่งจะเป็นชุดที่ สิบสาม ในยุคเฮเซ และเป็นชุดที่ ยี่สิบหก จากทั้งหมด ซึ่งนับเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีของแฟรนไชส์ Kamen Rider โดยจะออกอากาศในวันที่ สี่ กันยายน คศ สองพันสิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม คศ สองพันสิบสอง และมีจำนวนตอนทั้งหมด สี่สิบแปด ตอน มี The Movie สี่ เรื่อง Special เจ็ด ตอน Net Movie หนึ่ง ตอน และ Stage Show อีก ห้า เรื่อง และในปีที่ออกฉายนั้นยังเป็นช่วงครบรอบ ห้าสิบ ปีในการส่งมนุษย์ออกไปอวกาศได้สำเร็จ สาระขั้นเนื้อหาการสำรวจอวกาศนั้นเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยอ้างอิงจากหลักฐานต่างๆดังนี้ ชาวมายาได้วาดภาพปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ต่างๆ ชาวอียิปต์โบราณได้สร้างพีระมิดที่จะชี้ไปถึงดวงดาวต่างๆ ที่ประเทศอังกฤษมีการสร้างสโตนเฮจซึ่งคาดการณ์ว่าสร้างขึ้นเพื่อบอกตำแหน่งของดวงอาทิตย์ และแนวคิดของนิโคลัสเปอร์นิคัสที่เสนอว่าความจริงแล้วโลกนั้นหมุนรอบดวงอาทิตย์ และมีการประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ขึ้นมาสำหรับการสังเกตการวัตถุบนท้องฟ้าต่างๆ เพื่อไขปริศนาต่างๆของวัตถุบนท้องฟ้านั่นเอง แต่ก็เพิ่งจะมีการเดินทางไปสู่อวกาศเป็นครั้งแรกและจริงจังในปีคศ หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม คศ หนึ่งเก้าห้าเจ็ด สหภาพโซเวียตได้สร้างดาวเทียมดวงแรกของโลกที่ชื่อว่าสปุตนิกวัน และได้ส่งมันสู่อวกาศเป็นครั้งแรก และต่อมาในวันที่ สาม พฤศจิกายน คศ หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ได้สร้างยานสปุตนิกทู พร้อมกับได้ส่งสุนัขชื่อไลกาไปพร้อมกับดาวเทียมด้วย ซึ่งสุนัขตัวนี้จะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดแรกของโลกที่ได้ขึ้นสู่อวกาศเป็นครั้งแรก และในที่สุดเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน คศ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง สหภาพโซเวียตได้สร้างยานวอสต็อกวันและส่งขึ้นไปโคจรรอบโลก พร้อมกับนักบินอวกาศยูริกาการิน ซึ่งเขาได้เป็นนักบินอวกาศคนแรกของโลกที่ออกไปสู่อวกาศซึ่งที่เราจะต้องกล่าวถึงการไปอวกาศนั้น ก็เพราะว่า Kamen Rider Fourze นั้นจะมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับอวกาศนั่นเอง ณ โรงเรียนมัธยม Amanogawa ที่เป็นศูนย์กลางของเหตุการณ์ประหลาดต่างๆ แต่เหตุการณ์ประหลาดเหล่านี้ก็เริ่มหนักขึ้น เมื่อ Kisaragi Gentaro นักเรียนย้ายเข้ามาใหม่ที่มีการสไตล์แต่งตัวแบบยังกี้ และพยายามที่จะเป็นเพื่อนกับทุกคนในแบบของตนเอง ซึ่งทำให้เกนทาโร่ได้กลับมาพบกับเพื่อนสมัยเด็ก อย่างโจจิมะยูกิ โอตาคุนักบินอวกาศ และอุตาชิเคนโก ที่หาทางต่อกรกับสัตว์ประหลาดที่เรียกว่า Zodiarts อยู่ เคนโกและยูกิจึงพยายามที่จะใช้อุปกรณ์ต่างๆที่พวกเขาพบในฐานบนดวงจันทร์ที่สามารถเข้าถึงได้ผ่านตู้ล็อกเกอร์ อย่างไรก็ตาม พอร่างกายของเคนโกไม่สามารถรับมือกับการต่อสู้ได้ เคนทาโร่ที่แอบตามมานั้นก็ได้นำ Fourze ไดเวอร์เพื่อที่จะไปต่อสู้แทน และเขาก็ได้แปลงร่างเป็น Kamen Rider Fourze จากการช่วยเหลือของยูกิ และเมื่อเกนทาโร่ได้เรียนรู้ว่าฮีโร่ที่คอยช่วยเหลือคนอื่นๆ จะถูกเรียกว่าคาเมนไรเดอร์ ตัวของเขาก็ได้ก่อตั้งกลุ่มคาเมนไรเดอร์คลับ ซึ่งก็ทำให้เขาได้เพื่อนเพิ่มขึ้นจากงานของคาเมนไรเดอร์คลับ ทางด้านของเคนโกนั้นเขาจะคอยคิดค้น Astro Switch ที่จะมีพลังของ Cosmic Energy เพื่อที่จะใช้งานในการต่อสู้ และได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Zodiarts และความจริงของตัวเขาเอง Cosmic Energy คือพลังงานของจักรวาล และเป็นแหล่งกำเนิดพลังของทั้ง Astro Switch และ Zodiarts Switch ซึ่ง Cosmic Energy นั้นมันสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง ตั้งแต่การมอบพลังให้กับเกนทาโร่และริวเซในการแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์ ไปจนถึงการรักษาอาการเจ็บป่วยร้ายแรงหรือสามารถเอาชนะความตายได้ Core Switch จะเป็นสวิตช์คล้ายคริสตัลลึกลับที่เก็บพลังงานของจักรวาลอันมหาศาลเอาไว้ โดยที่ผู้สร้างได้ส่ง Core Switch จำนวนมากไปทั่วกาแล็กซี่ โดยหวังว่าจะมีสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดได้ทำการศึกษาสวิตช์จนสามารถติดต่อกลับมาหาผู้สร้างได้ และสวิตช์หนึ่งตัวก็ได้ลงจอดบนดวงจันทร์ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ที่นักบินอวกาศชาวญี่ปุ่น อุตาโฮชิโรคุโระ กาโมมิซึอากิ และเอมโมโตะคุนิเทรุกำลังสำรวจอยู่ และได้ค้นพบกับ Core Switch และก็ได้ทำการศึกษามันเพื่อที่จะสร้าง Fourze ไดเวอร์และ Astro Switch ในขณะที่อุตาโฮชิต้องการที่จะพัฒนา Fourze ไดเวอร์ต่อไป แต่กาโมได้คิดค้น Zodiarts Switch ขึ้น ซึ่งกระตุ้นให้เกิดการวิวัฒนาการ จนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถทนต่อสภาวะที่รุนแรงในอวกาศได้ และด้วยการกระทำของเอโมโตะและกาโมที่ขโมย Zodiarts Switch จากสถานีอวกาศ ทำให้สถานีอวกาศเกิดการระเบิดขึ้น จากเหตุการณ์นี้เองทำให้ Core Switch กลายเป็นแกนกลางของเคนโกแทน Astro Switch เป็นสวิตช์ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ใช้สำหรับผู้ใช้งาน Fourze Driver สามารถเดินทางข้ามอวกาศได้อย่างปลอดภัย Astro Switch จะถูกใช้เพื่อสร้างอาวุธที่เรียกว่า Fourze Module ซึ่ง Kamen Rider Fourze นั้นสามารถพกพาได้ครั้งละ สิบ ชิ้น โดยการเก็บไว้ใน Astro Switch Case นอกจากนี้ Astro Switch ยังมีความสามารถในการเพื่อใช้ควบคุมฟู้ดลอยหรือทำหน้าที่เป็นตัวเสริมพลังให้กับ Kamen Rider Meteor Astro Switch มาตรฐานนั้นจะมีทั้งหมด สี่สิบ ชิ้น โดยจะแบ่งออกเป็น สี่ ชุด ชุดละ สิบ ชิ้น โดยจะแบ่งตามพอร์ตบนแขนขาของ Kamen Rider Fourze ที่จะเรียกว่า Module Basement Circle Module Basement สัญลักษณ์วงกลมที่แขนขวา มันจะมีแนวโน้มเป็นอาวุธที่ออกมาโจมตีระยะประชิด และยังมีความสามารถในการเปลี่ยนสถานะของ Fourze ได้ ซึ่งสวิตช์จะมีดังนี้ Cross Module Basement มันจะเป็นสัญลักษณ์กากบาทที่ขาขวา ซึ่งจะมีแนวโน้มที่จะเป็นอาวุธโจมตีระยะกลาง ซึ่งสวิตช์จะมีดังนี้ Square Module Basement สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมที่แขนซ้าย มันมีแนวโน้มที่จะเป็นอุปกรณ์สนับสนุนในการต่อสู้ ซึ่งจะมีสวิตช์ดังต่อไปนี้ Triangle Module Basement สัญลักษณ์สามเหลี่ยมที่ขาซ้าย มันมีแนวโน้มที่จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการช่วยเหลือในการเคลื่อนที่ หรือทำลายอุปสรรคต่างๆ ซึ่งสวิตช์จะมีดังต่อไปนี้ Zodiarts มันเป็นสัตว์ประหลาดที่มีธีมตามกลุ่มดาวของชาวตะวันตก ที่ร่างกายของพวกมันจะได้รับการตกแต่งด้วยลวดลายของกลุ่มดาวนั้นๆ ซึ่งจะสามารถกลายร่างเป็น Zodiarts ด้วยการใช้ Zodiarts Switch ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่จะรวบรวม Cosmic Energy เพื่อที่จะเปลี่ยนผู้ใช้ให้กลายเป็นสัตว์ประหลาด ซึ่งกาโมก็ได้ส่งมอบ Zodiarts Switch เหล่านี้ให้กับเหล่านักเรียนของเขา เนื่องจากเชื่อว่าเหล่านักเรียนมีศักยภาพในการพัฒนาพลังของ Zodiarts Switch ให้กลายเป็น Horoscope Switch ได้ ซึ่ง Zodiarts Switch นั้นเมื่อถูกเปิดใช้งาน จะสามารถใช้งานได้กับบุคคลเดียวที่เปิดใช้งานสวิตช์นั้น แต่ก็อาจมีข้อยกเว้นเกิดขึ้นกับเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถใช้ Zodiarts Switch ของคนอื่นได้ โดย Zodiarts Switch จะสามารถเปิดใช้งานได้โดยบุคคลที่มีเจตนาเชิงลบเท่านั้น และไม่สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อผู้คนอย่างแท้จริงได้ อ้างอิงจากข้อมูลที่เอโมโตะได้กล่าวไว้ว่า เรามีโอกาสสูงกว่าที่จะค้นพบดาวเทียมที่สูญหายไปทั่วอวกาศ มากกว่าการค้นหาผู้ใช้ Zodiarts Switch ที่จะใช้พลังของตนเพื่อผลประโยชน์ของผู้อื่น นอกจากนี้ยังมีการระบุด้วยว่า Zodiarts Switch ส่งผลกระทบทางกายภาพต่อผู้ใช้ ทำให้ผู้ที่ใช้งานในระยะเวลานานเกินไป จะสลายไปเป็นละอองหลังจากพ่ายแพ้โดย Limit Break แทนที่จะเป็นเพียงแค่การนำสวิตช์ออกจากตัวและปิดมันอย่างถูกต้องเท่านั้น ในบางกรณีพลังของผู้ใช้อาจส่งผลย้อนกลับต่อพวกเขาเองหลังจากพ่ายแพ้ หากถูกใช้งานมากเกินไป และความเข้ากันได้ก็เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติที่สำคัญของ Zodiarts Switch ซึ่งหากเปิดใช้งานโดยที่ผู้ใช้ไม่ได้มีความเข้ากันได้ ระบบจะส่งผลย้อนกลับต่อผู้ใช้เหล่านั้น เช่นในกรณีของอิเซกิจิโฮะซึ่งอยู่ในอาการโคม่าหลังจากเปิดใช้งานสวิตช์ที่เข้ากันไม่ได้ โดย Zodiarts Switch จะไปถึงสถานะที่เรียกว่า Last One เมื่อผู้ใช้ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ด้านลบ จนถึงจุดที่พวกเขาไม่ต้องการความเป็นมนุษย์อีกต่อไป Zodiarts Switch ก็จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ไป โดยจะเพิ่มหนามแหลมและมีโครงสร้างคล้ายลูกตา รวมไปถึงเปลี่ยนตำแหน่งของปุ่มกดด้วย และเมื่อผู้ใช้แปลงร่าง มันก็จะทำการขับร่างมนุษย์ของผู้ใช้ออกมา ในบางกรณีหากบุคคลที่มีความเข้ากันได้เป็นพิเศษกับ Zodiarts Switch อาจพัฒนาเป็น Horoscope Switch ในครั้งแรกที่เปิดใช้งาน โดยที่จะข้ามสถานะ Last One ไป ในการต่อสู้กับ Zodiarts ในสถานะ Last One เหล่าคาเมนไรเดอร์จะสามารถใช้หนึ่งใน Limit Break เพื่อจบการต่อสู้เพื่อที่จะทำลายร่างสัตว์ประหลาดและปิดการใช้งาน Zodiarts Switch อย่างถูกต้อง โดยหลังจากนั้น Zodiarts Switch ก็จะหายไปในมิติ และนำจิตใจของผู้ใช้กลับคืนสู่ร่างกาย และทำให้ผู้ใช้ไม่กลับกลายเป็น Zodiarts อีกครั้ง อย่างไรก็ตามยังคงมีความเป็นไปได้ที่ผู้ใช้จะกลับกลายเป็น Zodiarts ได้อีกครั้งหนึ่งผ่าน Zodiarts Switch ตัวอื่น เพราะดูเหมือนว่าผู้ใช้จะมีพลังของ Cosmic Energy ติดตัวหลังจากใช้การสวิตช์ไปแล้ว ซึ่งจะทำให้พวกเขาสามารถกลับมาเป็น Zodiarts ได้อีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้หากอดีตผู้ใช้เคยได้รับสถานะ Last One ก่อนหน้านี้ Zodiarts Switch ใหม่ของพวกเขาก็จะถือว่าอยู่ในสถานะ Last One โดยอัตโนมัติ Horoscope เป็นผลลัพธ์สุดท้ายของการวิจัยของกาโมเพื่อหาหนทางในการเข้าถึงผู้สร้าง จึงได้รับการพัฒนาเป็น Horoscope สิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือธรรมชาติของมนุษย์ โดยการที่จะเปลี่ยนเป็น Horoscope นั้นจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อดวงดาวบนร่างกายของ Zodiarts ในสถานะ Last One เรืองแสงออกมา ร่างกายมนุษย์ดั้งเดิมของ Zodiarts ก็จะกลายเป็น Cosmic Energy และดูดซับเข้าไปในร่างกายสัตว์ประหลาดของมัน โดย Horoscope จะเกิดใหม่จากการลอกคราบออกจากร่างเดิมของ Zodiarts โดย Horoscope นั้นจะมีทั้งหมด สิบสอง คนตามราศีต่างๆ ซึ่ง Horoscope นั้นจะถูกจัดอยู่ในระดับผู้บัญชาการ และสามารถแยกแยะออกจาก Zodiarts ปกติได้อย่างมีเอกลักษณ์ ด้วยเสื้อคลุมที่จะมอบให้กับแต่ละราศี โดยสวิตช์ของพวกเขาจะถูกเปลี่ยนเป็นสีแดงและทองอันเป็นเอกลักษณ์ โดยจะมีเครื่องหมายโหราศาสตร์ตามลำดับของราศีอยู่ ความสามารถโดยรวมของ Horoscope Horoscope สามารถสร้างกองกำลังโดยใช้ Cosmic Energy ที่เรียกว่า Stardust Ninja Duster ซึ่งพวกมันจะสลายตัวเป็นฝุ่นหลังจากพ่ายแพ้ในการต่อสู้ ความสามารถที่ทรงพลังที่สุดของ Horoscope คือการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าซูเปอร์โนวาเพื่อรับรูปแบบที่ทรงพลังยิ่งขึ้น หรือได้รับเทคนิคใหม่ในการต่อสู้ โดยซูเปอร์โนวาจะสามารถใช้งานได้ในช่วงระยะเวลาที่จำกัด เนื่องจากหากใช้มากเกินไปในช่วงเวลาสั้นๆ จะทำให้ตนเองนั้นถูกทำลาย และเมื่อ Horoscope ทั้ง สิบสอง มารวมกัน ก็จะเกิดเหตุการณ์ลึกลับที่เรียกว่าวันแห่งการตื่น เพื่อที่จะเข้าถึงผู้สร้างเจตจำนงลึกลับแห่งจักรวาลที่เรียกหามนุษยชาติ โดยการสร้างดาร์กเนบิวลาขึ้น อย่างไรก็ตามการใช้ดาร์กเนบิวลาในลักษณะนี้อาจส่งผลร้ายต่อโลก นอกจากนี้บุคคลที่เรียกดาร์กเนบิวลาออกมาจะมีความสามารถในการโจมตีและการป้องกันลดลง ปล่อยให้พวกเขาเปิดช่องว่างที่จะถูกโจมตี ซึ่งการโจมตีนั้นอาจถึงแก่ชีวิตได้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อติดตามผลงานต่อๆไปกันด้วยนะครับ และตอนนี้ช่องของเราก็มีระบบ Super Thanks ที่เพื่อนๆสามารถสนับสนุนแอดได้โดยตรงเลย
あの日帰る途中、君と二人笑いながら手をつないで。